โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft มาเล่นแมป Skyblock อะไรนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ มาเป็นทิปนะฮะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ลองนะ เห็นมาในทิปนะ ก็ลองเอามาทำดูว่ามันทำในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง ได้ไหมนะฮะ ที่จริงมันทำได้ใน ศูนย์จุดสิบสาม ส่วนนั่นก็คือวิธีโกงเพชรนะครับ โดยใช้ Anvil แต่ว่าผมไม่มีเลเวลอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้องเพิ่มเลเวลให้ตัวเองนะฮะ นี่ครับ โอ้โห เอามาเลย สามร้อยสามสิบหก นะ โอเค วิธีการทำรู้สึกว่าที่ผมไปดูมานะ เขาให้เปลี่ยนชื่อ diamond นะฮะ ก็ อืม นะ นี่นะ ผมไปดูมาแล้วนะ ก็จะได้ diamond เอ็ด เฮ้ย ผิดพลาดหลายอย่างเกินไปนะเนี่ย ผมลืมโต๊ะ craft ไปได้ยังไงนะฮะ วิธีปั๊มต้องมีโต๊ะ craft ด้วยนะฮะ โอเค หาไอ้นั่นมาก่อนนะฮะ เออ ทู ใช่ไหมอยู่ใน ทู เฮ้ย มาอะไรเนี่ย มันจะมีโต๊ะ craft อยู่ในนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ โอเค ประมาณนึง โอเค วางไว้นะฮะ แล้วก็กดนี่นะ craft อ้าว ทำได้ด้วยนะ มัน diamond มันไม่หายนะฮะ โอเค ก็เราก็สามารถปั๊มเพชรได้อย่างอิสระ กดไปเท่าไหร่ก็ไม่หมด โอเค ก็ตามนั้นแหละ โอเคนะฮะ ก็ <laughs> เฮ้ย มันเป็นวิธีเกียน ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันทำได้ด้วยเหรอ เออ โอเค มันสามารถปั๊มอย่างอื่นได้ไหมต้นไม้อะ เออ มัน oak sapling ต้องเติม S ไป ต้องมีเลเวลอย่างน้อยหนึ่งเลเวลด้วยใช่ไหม ต้นไม้ก็ ต้นไม้มันไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้วนี่หว่า มันก็ปั๊มไปก็เท่านั้น โอเค เล่นต่อ เล่นต่อ นุกดี เฮ้ย craft ได้เยอะขนาดนี้เลย โอ้โห แล้วก็เอามา craft เป็น diamond นะฮะ โอ้โห คุณจะรวยเพชรไปตลอดกาลเลยนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็แค่มาดู ผมอยากทดลองดูนะ ว่าวิธีโกงเพชรสามารถใช้ในไอ้นี่เวอร์ชั่นใหม่ได้หรือเปล่านะฮะ ก็มานะฮะ โอเค นั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โยนเพชรเล่นแป๊บ อย่า อ่า โอเค ไปละ เฮ้ยผิด โอเค แป๊บนึงนะครับ